ฟันหน้าที่หายไปเนี่ยไม่ใช่แค่ทานอาหารไม่สะดวกนะคะ แต่ยังส่งผลถึงเรื่องความสวยงาม ความมั่นใจในการพูดแล้วก็การยิ้มด้วยค่ะ คนไข้อะค่ะมาด้วยอาการใส่ฟันด้านหน้ามาเป็นเวลานานแล้ว ต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นรากเทียมเพราะว่าไม่อยากใส่ตัวฟันปลอมถอดได้นะคะ จากการตรวจในช่องปากพบว่าฟันที่ถูกถอนไปเนี่ยมีช่องขนาดใหญ่ แล้วฟันซี่ข้างเนี่ยมีวัสดุอุดค่อนข้างใหญ่แล้วก็สีไม่เหมือน หมอก็เลย plan ไว้ว่าจะทำการฝังรากเทียม1ซี่แล้วก็ทำครอบฟันร่วมด้วยอีก1ซี่นะคะ เลือกใช้วัสดุเป็นวัสดุทำครอบสีเหมือนฟันเป็นเซรามิกล้วนนะคะ เพื่อที่ว่าสีฟันจะได้ดูเป็นธรรมชาติ เวลายิ้มจะได้ดูไม่เห็นขอบโลหะสีดำๆนะคะ รากฟันเทียมนะคะ จะดีกว่าตัวฟันปลอมถอดได้ตรงที่ไม่ต้องถอนเข้าถอดออกนะคะ สะดวกในการบดเคี้ยวคล้ายกับฟันธรรมชาติค่อนข้างมากนะคะ แล้วการทำความสะอาดก็ง่ายกว่านะคะทำความสะอาดเหมือนฟันธรรมชาติเลยก็คือใช้แปรงสีฟันแล้วก็ไหมขัดฟัน อายุการใช้งานเนี่ยอยู่ได้นานกว่าฟันปลอมถอดได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าอยากจะมาปรึกษาเรื่องรากฟันเทียมนะคะ สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ